ไปเที่ยวกันไหมไหมไหมแล้วพี่จะพาไปกินตับตับ อะไรครับ เต็มอ่างเลยครับเต็มอ่างแล้ว เต็มอ่าง
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นแก้ว ของหมูดาวค่ะสนใจทักเข้ามาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับโดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลนะคะ วันนี้เราจะพาหมูดาว ขึ้นรถเที่ยวค่ะ เที่ยวไม่เที่ยวไปไหนไกลนะคะไปหาพ่อดอย หมูดาวจะเอา ผลไม้ค่ะเป็นแตงกวาค่ะไปฝาก ไปฝากพ่อดอยนะคะกับครอบครัว พ่อดอยนะคะเรามาดูกันติดตามเกาะติดสถานการณ์กันว่าหมูดาว จะขึ้นรถเป็นยังไง
อะไรไหม
จะดิ้นไหมนะคะเราก็ไปดูกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราอาบน้ำให้หมูดาวก่อนค่ะ
เอา เดือนแค่ยังเดือน
พี่เดือนก็โชว์ลีลาเหมือนน้องแล้วค่ะนะ
มา มาลูกมา เออเอา
ตอนนี้เรากำลังอาบน้ำให้อ้วนนะคะ
ดูข้างๆไหม
มีพกเสบียงค่ะ <laughs>
เอาเดี๋ยว
เพราะว่าเมื่อวานเราฝึกหมูดาวขึ้นรถใช้กล้วยใช้แตงกวาเยอะพอประมาณนะคะตอนนี้หมูดาวเริ่มจะเบื่อแล้วค่ะ
เดิน
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นของ เป็นขนมเป็นนิดๆหน่อยๆนะคะต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยที่ให้หมูดาวกินขนม คือว่านิดๆหน่อยๆค่ะเพราะว่า เป็นกล้วยกับแตงกวาเอาหมูดาวไม่อยู่แล้วค่ะหมูดาวเริ่มจะเบื่อแล้วค่ะก็เลยต้องใช้เป็นอย่างอื่นล่อนะคะ
เออ นี่ ขนมโดนัท เอฟ ซี เขาส่งมาให้แม่
ใช่เป็นขนมขนมที่ เอฟ ซี เป็นของที่ เอฟ ซี ส่งมาทุกอย่างนะคะที่เราให้ลูกช้างกินต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะที่รักและเอ็นดู
นี่ไง
ครอบครัวดาวเชียงเดือนนะคะและสิ่งไหนประการใดที่พูด
เอา
ไม่ถูกต้องสมมาพาควรก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะเพราะว่า เราก็พูดภาษาบ้านๆของเรานะคะแต่อาจจะฟังดู ตังหงิดตังหงิดก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ไปแล้วหมูดาวจะไปขึ้นรถแล้วค่ะเอาใจช่วยหมูดาวกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปค่ะรถก็จอดเตรียมรอนะคะคนขับรถก็คือพี่ชายของตะเลินนะคะเป็นคนขับรถให้ ก็แกเคยขับตอนพี่เดือนค่ะก็เอาขึ้นแบบนี้แหละค่ะฝึกกันสองคนแบบนี้เอาขึ้นแบบนี้กันนะคะตอนนี้ก็มาถึงคิวหมูดาว
นี่ ครับ
เมื่อวานก็เป็นกลัวๆนะคะแต่รอดูวันนี้ว่า
ครับ
จะเป็นยังไง จะกลัวไหมจะขึ้นรถได้ไหม เอาใจช่วยหมูดาวกันนะคะ
บ่สูบ่วิ่งสูมันเอาสูมันใช่เลย
นี่ค่ะตรงที่หมูดาวขึ้นเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่ให้หมูดาวขึ้น ที่ใหม่นะคะนี่ตรงนี้คือที่เมื่อวานนะคะที่หมูดาวขึ้น นี่ค่ะคือรถของหมูดาวนะคะ ไปขึ้นไปลูกขึ้นไป
อะไรนะ
ไปขึ้นไปลูกไปกินโดนัททั้งรถเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
หลงถอยน้องสิขึ้นรถ ดูดูพี่หลงค่ะ หลง ถอยเลย ตอนนี้เราก็เอาหมูดาวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่เห็นตอนขึ้นเพราะว่าช่วยกันดึง พาหมูดาวขึ้นนะคะหมูดาวอาจจะยังไม่ชินก็กลัวๆบ้างตอนนี้จะพาหมูดาวไปบ้านพ่อดอยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่รถวิ่งที่หมูดาววิ่งไปบ้านพ่อดอยนะคะว่าหมูดาวจะกลัวไหมจะดิ้นไหมนะคะเราไปเกาะติดสถานการณ์กันเลยนะคะ
ก็ต้องเบิ้ลเราก็ต้องเบิ้ลเรา อ่ะ พาไปเที่ยวกันไหมไหมไหมแล้วพี่จะพาไปกินตับตับ อะไรครับ
โอ้ย
เอา ลงมาเลย
เอ้ยแดงจับนะจับนะ
เอา เอาเนี่ยเออเออนี่
ตาตาไว้
อย่าได้
จับมึงไงไป
เออเออ เออ มันไปจอดมันบ่ค่อยด่าค่อยดังได้ได้มันบ่เสมอเลย แล้วก็ลงได้คือ ไม่หรอก เอาเอาลงเลยลงเลยค่อยเอามาไม่ก็ได้ดอก อ่ะ ยังไงมึงบ่นี่ไงพี่ เออค่อยอะไร
ไปกับรถจะไปเก็บไห้กันไหน
เออ
เอาขึ้นเลยฮะมาขี่รถ
ฮะ โอ้จะเอาไปออกงานมื้อมื้อนี่วัดป่า หลวงพ่ออยู่ในนั้นกี่รถหรอก วัดป่าใจ เดียววัดป่าเดียว
ขี่แตกขี่ไหล
จะไหนแกตามไปป้าน้ำ เออ
บ่แม่นดอกหว้าบ่มีดอกหว้า เศษไม้มันหลายมันเป็นหยังดอก ลงมาเลย
ยาวเลยยาวเลย
อย่าว่า
ไป
อย่าว่า อย่าว่า พอพอพอ เดี๋ยวมาหาพอแต่เทื่อกับยางมาเนาะขี่รถมาเนาะ
โอ้ ระดับเสียดาวแล้ว
อี
เอาแตงมาฝากพ่อน้ำหนึ่ง
เออนั่นนะไว้นั่นละแต่ก่อนเอาลูกลงก่อน
เบรกเบรกที่ฟรี เบรกที่ฟรีเนาะ โอ้ยโชเฟอร์มันบ่ถือของมันจังซี่ล่ะ
อือ เนาะ
เป็นเงือกๆงักๆคือคนพวงตัว
เล่น
อือหานอนมันไหนเด้อ
เอา เอาเอาเอา
ไปอยู่เขตนี้ไปเห็นมีไผอันนี้เรามีแต่คนขยันแข่งกันเนาะ
บ่มีเห็นคนกินแล้วนอนจักคน
บ่บ่เคยเห็นหรอก
อืม
โอ้ทำทางบ่ใส่ลูกตัววะ บ่ใส่ลูกหัวใส่พ่อมันเนาะใช่ล่ะ
อ่ะฮะ
มาลงมาว่ะ
เดี๋ยว กดมันหนึ่งเดือน
เราเปลี่ยนตัวกะละมัง
ขึ้นไปเอาแตงพี่นะขึ้นไปเอาแตงไหม
ไหนแตงอยู่ใส่
นี่เลย
นี่ว่าเจ้านายมีบ่
ตะเลิมมาแตงว่ะตะเลิมมา
เห็นบ่ดีหัวหน้าใหญ่ว่าสันติเขาให้ใส่แน่
วันนี้เอาเอาแตงมาให้นะครับ เอาแตงมาให้พ่ออินทนนท์นะครับครอบครัวดาวเอิญแก้วตานะครับ เก่งแล้วครับเริ่มพัฒนาตัวเองมากมากแล้วครับ โอ้ย
เฮ้ยมาพี่เลยว่ะนี่มาพี่
เฮ้ย
มาพี่
เดินนะ
แต่ไปเอาน้ำมาล้างกะล้างงานลูกล้าง
ว่านี่มีไส้เสียมันลุเลยเนี่ย
โอ้นี่หวานอ่างต้นนี่ แน่นอนแต่ว่า เจ้าตาก็เป็นธรรมดาตัวนี่เจ้าตานี่
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตา
นี่อ่างยังไงเลยวะ เอ๊ะ สาวตาลงบน
โดนเลย
ปล่อยเลย
โดนตามเลย
ยื้อ รถอาหาร นี่กำลังยางกำลังขึ้นรถตัวนี้
กำลังขึ้นมือวาดนี่เนาะแลนมือวาดนี่เนาะ
เนี่ยพ่อดอย นี่พ่อดอย
แลนผัดเวลาไปลงมันผัดมืดบัดนี้ มืดมันก็ตกขาหลุยลุบลงเลยตัวดินใส่เนาะ
เออ บ่ลงไหนดาวบ่ลงอ่างลูก
บ่เคย
เออบ่ต้องกล้าเออ
โอ้ส่วนแก้วตาห้องฮับเลย
เออ
เล่นของเขาเนาะ
เออนู่นนู่นนู่นเจ้าตาร้องโอ้
ไม่เล่นของเขาเนาะ
มัน
เออ
มาเล่นของเขาดิห้องงื้องื้อ
โดนเลย
มา มา
ไปเข้าไป
มา คือยันยันใส่อยู่บ้านคือนักเล่นใช่ดาว
ขาสั่นมาท่านเศร้าเลย
มามาลูก
ยกสูง ยกขาไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยกไป
ขึ้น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 
บ่สูงนะน้องแก้วมันได้เนาะ
ยกขึ้น เออ
ยกเออ
เออเออเออขึ้นมาเออเออเออ
เอ้ย
สัน
สั่นแล้วมันสั่นแต่ในรถพุ่นเนาะมันบ่ได้สั่นอยู่ในมันนี่เด้เอ้ยเข้าไป
เออเออเออ เออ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  ลงอ่างน้องแก้วตาครับ เอาของมาป่ามันนอนเล่นด้วย โอ้โห ได้ใจละบอลนี่ โอ้โหขอยืมเล่นสักวันนะน้องแก้วตาลูกไม่มันขวมบ่ล่ะ
เลย ฮะ
ขวมบ่นี่
อ๋อมันบ่ควมดอก
ฮะอุ้ยสินอนละบอลนี่
ปล่อยเลยปล่อยเลย
สินอนแล้วอู้ลูกชายคนที่นอนล่ะ
ปล่อย เอา
นอนลงนอนลงอยู่ลูก
ก็ปล่อยให้เล่นได้เป็นหยังมาบ้านน้อง
นั่นแหละมันบ่สุดขาเออนั่นเอ้ย
เออเออนอนอยู่ให้คนลึงวันคนบ่เคยมีเนาะ
มันเคยมีแต่อ่างปูนเนาะบ่เคยมีอ่างแบบนี้เนาะ
โอ้เสียดาวเด้อาบน้ำมาเด้อบ้านนี่
ลงอ่างลงอ่างดิ
ลงอ่างอาบน้ำแร่แช่น้ำนมมีแต่ลูกชายได้ลงอ่างแต่ว่าพ่อไม่ได้ลงอ่างสักทีเลย เนี่ย อีลีตัว
นี่
เฮ้ยเอาน้องลงกันดีลูกเออใส่น้ำ
ตามมาสีเต้นตอนดาวนะ
น้ำมันน้อยน้
น้ำน้ำมา
โอ้น้ำน้อยจี
ำน้ำมันไหลมันถึงขึ้น
อะไรจะไปแท่งแห้งเหรอลูกของน้องสิแตก
ขึ้นน้ำสระน่ะ
โอ้ยลูกชายข่อยลงกับเต็มอ่างแล้วเนาะ เอา เป็นโอกาสดีมากครับมาเยี่ยมบ้านน้องแก้วตาเอาแตงมาให้ มาแลกกันกับลงอ่างครับ นี่นะครับ ความพยายามสูงมากจะไปทำของน้องดาว โอ้ยเจ้า ครับพ่อ ยังยังไม่กล้าปล่อยนะครับเพราะว่าไม่ยังยัง ยังไม่กินครับเริ่ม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 แล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มเล่นใจแล้ว โอ้อะไรอีกแล้วพี่ลูก เดี๋ยวพ่อซื้อให้ เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูกเดี๋ยวพ่อซื้อให้ หนีลงหนีหนีน้องสิขึ้น โอ้โห ขึ้นรถมาลงอ่าง เออมาลง โอ้ดีตัว ต่อท่าแล้วบ่นี่ จะบาทนี่ป้า หกพันโอ้โห คุ้มค่าอยู่หกพันน่ะ ไปอาบมังได้ก็เลยเนาะ โอ้ เจ็บซี่น้องเจ้าตานะ เฮียแน่นอนครับว่า เจ้าตาเอาไปพึ่งน้องมึงนั่นอยากมาเล่นกับพี่เลย
เอาปลาต่อยขึ้นโยนไหน
เอาเอาเอาลูกเอา เอาลงเลยดิ ดาวเป็นแตกของคน แตกของน้องได้นะแน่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  ฮะ บัวยังง่าน่ะนะแท่ง อัน โอ้ยนุ่มแม่นง่าเงาเนาะ ง่าแหลม ง่าเขาแหลมดิอันนี้ว่าท่านแหลม มากระเด้อลูกไส้ไฟบ้านนี้ เดี๋ยวเอฟซีถือลอตเตอรี่งวดนี้ละดาวสิได้ โอ้โห ก็ดีว่ะ เต็มอ่างเลยครับเต็มอ่างแล้ว เต็มอ่างแล้ว
น้องแก้วขึ้นไม้โชว์หน่อยนะนานนานเบิ้ลน้องแก้วขึ้นไม้โชว์เลยนะ
โอ้ดูดู ดูดูดูครับอุ้ยยัง
แก้วแก้วจะข้ามเรา
ไม่ธรรมดาเลยแก้วตานี่
พี่ดาวกอดแต่ก๊กใหม่น้องแก้วขึ้นเหยียบก๊กใหม่เลย
เออแน่นอนแต่ว่า เห็นเห็นพี่ดาวพี่ดาวเป็นไอดอลครับขึ้นต้นไม้ทุกวันน้องแก้วตาก็อยากโชว์เหมือนกัน เดี๋ยวขอเล่นสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ ถ้าต่อจากนี้ก็จะไปที่บ้านเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันแรกด้วยครับที่หนูดาวขึ้นรถ ออกเที่ยวนะครับ ไปบ้านไหมลูกไปบ้านบ่ไปเด้อพ่อกลับบ้านก่อนเลย พ่อกลับบ้านก่อน เออกลับบ้านบ่ ไปบ้านมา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 ไปบ้านมา ไปบ้านมาลูก มา มามาไปบ้านมา มาเร็ว เอาเอาลูกมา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  ไม่อยากกลับเลยเด้อบานนี่ เดี๋ยวของเล่นไหม
ว่าเลยพี่น้องแก้วตาดูๆเลยเนาะ
เออ ดูครับพ่อดอยครับรูปหล่อนะครับ ดูครับ หน้าตาเหมือนกันครับ มีเสน่ห์นะครับพ่อดอย อ้าวไปไหนไปไหนลูก มานี่มานี่มานี่ มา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  มาลูกมามามา กลับบ้านเราเร็วๆ ก็นานอันสมควรนะครับก็ออกมาจากบ้านก็นานแล้วก็จะพาหนูดาวกลับบ้านเรานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่แล้วก็ ของน้องแก้วตานะครับติดตามได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย